การเลี้ยงกุ้งขาว ในบ่อผ้าใบนะครับ โดยระบบเขาเรียกว่าระบบน้ำเวียนแบบ RAS ด้วยไมโครนาโนบับเบิลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูกันว่าค่าออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้เครื่อง ตรวจวัดค่าออกซิเจน เปิดเครื่องก่อนปึ๊บ โอเค เปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโผไปวัดในน้ำนะครับ จะสังเกตว่า ตอนนี้เราไม่ได้ให้ออกซิเจนแบบอื่นแล้วนะครับ ก็คือเป็นให้ เป็นปั๊มไมโครนาโนทำงานพอดีเลยครับนะครับกำลังทำงาน ปั๊มไมโครนาโนบับเบิ้ล1แรงกำลังทำงานพอดี ดูวัดค่าออกซิเจนกันนะครับ จุ่มโผบลงไป อันนี้เราจุ่มโผบลงไปแล้วนะครับ มาดูค่าออกซิเจนเท่าไหร่กันครับ กำลังอ่านค่านะครับ กำลัง reading สวัสดีท่านผู้ชมครับ อันนี้เรามาพาชมการใช้งานไมโครนาโนบับเบิลในการ เลี้ยงกุ้งหนาแน่นบ่อผ้าใบนะครับ 13.6 จริงๆมันจะอยู่ประมาณเกือบ 20 กว่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะครับ ประมาณ 18 ถึง 20 กว่า มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ค่า DO ในน้ำ เอาวันนี้อาหารกุ้งเล็ก เตรียมไว้ให้เขามื้อเย็นนะครับ ปั๊มไมโครนาโนบับเบิลกำลังทำงาน เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะได้กู้กากด้วยนะครับนี่ครับเครื่องกู้กาก เครื่องกู้กาก ไมโครนาโนบับเบิลปั๊ม1แรงม้านะครับ ใส่เพียวออกซิเจนนี่ครับเพียวออกซิเจนคือเครื่องนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้กำลังพ่น ฟองสีขาวออกมา บ่อก็ไม่ได้ใหญ่ครับบ่อประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3เมตร แต่เรา ทดสอบปล่อยกุ้งชำกุ้งหนาแน่นมากนะครับ อัตรา ก็ประมาณ 6,000 ตัวต่อลูกบาศก์เมตรได้นะครับ เดี๋ยวมาชมกุ้งกัน อันนี้เพิ่งปล่อยไปกุ้งไปได้สัปดาห์เดียวนะครับ ตอนกุ้งเอามาใหม่ๆก็ตัวเท่าลูกน้ำนี่แหละครับ ว้าว มันแน่นมากเลย ไอ้ยะ1สัปดาห์ผ่านไปนะครับจาก P12 ตอนนี้ รู้สึกจะประมาณนิ้วหนึ่งแล้วครับสัปดาห์หนึ่งได้นิ้วหนึ่ง แข็งแรงสุดๆ กุ้งไมโครนาโนบับเบิ้ลนะครับ เห็นไหมครับ แน่นมากๆครับ แน่นมากๆ โอเค ให้เขากินอาหารไปครับ แต่ก็ยังอยากชมอยู่นะ เพราะมันเยอะ ดูครับผม ไมโครนาโนบับเบิ้ลเลี้ยงกุ้งนะครับ สุดยอด ครับ นะครับ โอเคนะครับ ดูลักษณะบ่อผ้าใบนะครับ ถอยให้ดูห่างครับกับระบบที่เลี้ยง ประมาณนี้นะครับ ดูค่าออกซิเจนใหม่นะครับ โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ 17 นะครับ 17 DO 17.06 ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ เทคนิคในการเลี้ยงที่จะไม่ให้ฟองออกซิเจน เดี๋ยวพาไปดู มุดต้องมุดไปดู อึ๊บอึ๊บเทคนิคเพื่อไม่ให้ฟองจากการเดนนะครับนี่ครับ ฟองจากการเดน auto drain ไอ air drain ตรงนี้นะครับ ไม่ให้ไปรบกวนค่าออกซิเจนในน้ำนะครับ ก็จับใส่ขวดครับ ไม่ให้มันลงไปในน้ำให้มันอยู่ที่ผิวน้ำนะครับ จะได้ค่า DO ที่สูงก็คือฟองพวกนี้นะครับ จากการทดลองของทางผมพบว่ามันไปลดทอนออกซิเจนในน้ำได้นะครับ ฟองใหญ่ๆนะครับผมฉะนั้นในระบบบ่อที่เลี้ยงไมโครนาโนบับเบิ้ลที่จะสมบูรณ์แบบจริงๆ ทางเราผู้ผลิตนะครับ ขอแนะนำว่าให้มีฟองใหญ่รบกวนน้ำในบ่อให้น้อยที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้มุดไปดูค่า DO ใหม่ครับปึ๊บปึ๊บมุดหน่อยนะครับ โอ้ย มุดไปมุดมา มีระบบท่อครับเลยต้องมุด อยู่ที่เท่าไหร่ 17.9 18 ครับ นี่แหละครับประมาณนี้เลยค่าออกซิเจนดีมากนะครับ กุ้งเลยโตไวสดใสแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้ค่าที่กำลังวัดได้มาตรฐาน ได้ค่าจริงที่ใกล้เคียงที่สุดต้องเขย่าโปบนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีฝุ่นไปอุดตันระหว่างที่ปั๊มไมโครนาโนบับเบิ้ลทำงานนะครับ โอ้โห นี่ไง เห็นไหมพอไปเขย่าปุ๊บ ฝุ่นที่ติดอยู่โผบมันก็หลุดออก ค่าออกซิเจนก็ขึ้นมาสูง 14 18.4 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้นี่ ว่าผมตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ในการ เติมออกซิเจนนะครับ นี่เครื่องเพิ่งรันไปได้ 5 นาที เราทำงานแค่ชั่วโมงหนึ่งเปิด 15 นาทีนะครับ ได้ค่าออกซิเจนสูงมาก โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีของการ ใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์ในการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ มันจะเลี้ยงสัตว์น้ำได้หนาแน่นนะครับเดี๋ยวสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มาใหม่นะครับ หรือกำลังเข้ามาชมวิดีโอย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมกุ้งอีกรอบนึงยกเลยครับผม ว้าบบอกตัวเองเลยครับ ยกถ่ายทำเองคนเดียว ปึ๊บยกยอยกยอ เช็คยอ มาดูความหนาแน่นกันก่อน รอบนี้ยังอยู่ไหม อ๋อยังอยู่ครับผม เขายังไม่ไปไหนเขายังกินติดยอดีฮะ ยังกินติดยอดีเหมือนเดิม เห็นไหมครับ กุ้ง1 สัปดาห์นะครับ จากตัวเล็กๆเท่าลูกน้ำนะครับผม ตอนนี้ได้ไซส์ประมาณนิ้วหนึ่ง ก็ถือว่าอัตราการเติบโต แม้จะหนาแน่น แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ประมาณ 4-5 วัน เอ้ย 6-7 วัน ได้ไซส์นิ้วหนึ่งนะครับผม กุ้งก็แข็งแรงดีด้วยนะครับ โอเครบกวนเขาบ่อยแต่เขาเป็นตะคริวนะฮะ การยกกุ้งไม่ควรยกสูงเหนือน้ำนะครับ เดี๋ยวเป็นตะคริว ค่อยๆหย่อนลงไป แซบ ตอนนี้เราเลี้ยงเปรียบเทียบกัน2บ่อนะครับ เอ้ย2 ถึง 3บ่อ บ่อนี้จะใช้นาโนเต็มรูปแบบด้วยค่าออกซิเจนที่สูงมาก ตอนนี้ 19 แล้วนะฮะ ค่า DO 19.1 มิลลิกรัมต่อลิตรแล้ว โอเค ไปดูกุ้งบ่อที่ใช้ลม ค่า DO เขาจะต่ำมากๆ บ่อพวกนี้ค่า DO จะต่ำมากๆ ไม่เกิน 6 นะครับ ใช้ลม กำลังเลี้ยงทดสอบกัน ทดสอบเปรียบเทียบกัน ก็หนาแน่นเหมือนกัน แต่ว่า อัตราการเติบโตอาจจะ น้อยกว่า ช้ากว่าไมโครนาโนบับเบิ้ลนิดนึง นิดเดียว โอ้ย เดี๋ยวเชือกพันมือ ยกไม่ขึ้น โอเค โอ้โห ก็หนาแน่นเหมือนกันแหละ แต่มันจะตัวมันจะ ไม่ค่อยอ้วนสมบูรณ์เท่าไหร่ นิดเดียว นิดนึง สั้นๆ ยังแบบอัตราการเติบโตจะไม่จัดจ้าน ไม่โต อ้วนล่ำ เหมือนบ่อที่ใช้ไมโครนาโนบับเบิ้ลนิด ไอ้นักนะครับ ไม่ใช่นิด ก็หนาแน่นอยู่ โอเค ก็ เพิ่งให้อาหารไปนะครับ นี่เปรียบเทียบกับการใช้ลมนะครับ อึ๊บอึ๊บเลี้ยงแบบน้ำนิ่งๆกับน้ำแบบเป็นลมนะครับ อย่างนี้เลย แต่จริงเราก็ติดตั้งไอ้ไมโครนาโนบับเบิ้ลไว้ทุกบ่อนะ เดี๋ยวผ่านอาทิตย์นี้แหละก็จะไปทำการ อัดไมโครนาโนบับเบิ้ลเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เพราะว่า สังเกตได้ว่ากุ้งมันโตช้านะครับ กุ้งมันโตช้าแล้วก็ ฝุ่นของเสียตะกอนมันฟุ้งนะครับมันตีขี้ให้แตกกระจุย นะครับ ของเสียเต็มน้ำเลย โอเค ก็ ทดสอบกันอยู่ 2-3 บ่อนะครับ ดูความหนาแน่น โอ้ลอกคราบบานเลยฮะ วันนี้ลอกคราบบานเลย วันพระหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่เป็นไรครับ มันลอกกุ้งเล็กมันจะลอกคราบถี่อยู่แล้ว ดูบ่อนี้นิดนึงเขา หนาแน่นเหมือนบ่อ1บ่อ2ที่ผ่านไปไหมนะครับ ว้าว เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะ ก็หนาแน่นอยู่ ก็หนาแน่นใช้ได้อยู่นู่น อันนี้ถ่ายใกล้เลยครับ